โควิด-19 ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหว ข่าวสารของบริษัทจดทะเบียน รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั่วโลกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะ
สำหรับข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลาวพันธ์
และดิฉันนะคะ อนุภาสิริรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับเราทั้งสองคนนะคะ ในวันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ ที่แฟนเพจ Facebook หุ้น Insight นะคะ ในเวลา 18 น.ทุกวันศุกร์นั่นเองนะคะ รวมทั้งคุณผู้ชมยังสามารถติดตามผ่านทางช่องทาง YouTube Channel ช่องหุ้น Insight ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ลำดับแรกเลยนะคะ เราไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของภาพรวมตลาดหุ้นแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจสัปดาห์นี้ค่ะ ซึ่งตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะแกว่งตัวอยู่ภายในกรอบนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงของการประกาศผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนนะคะ ที่ทยอยประกาศผลประกอบการออกมาอย่างคึกคักกันมากๆเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ ซึ่งก็จะได้เห็นได้ว่านะคะ มีแรงเก็งกำไรนะคะ ในบริษัทที่รายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ออกมาดีนั่นเองนะคะขณะที่สัปดาห์นี้นะคะ ปัจจัยที่นักลงทุนนะคะ รอติดตามก็คือเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินค่ะ หรือว่ากนง.ค่ะ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.นะคะ มีมติด้วยเสียงเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 0.50% ซึ่งเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยครั้งที่12 ติดต่อกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ บอร์ดกนง.ก็ประเมินนะคะ ว่าประเทศไทยได้ผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดมาแล้ว เศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวตามการแพร่ระบาดโควิด -19 ที่ลดลง คาดว่าการเติบโตของเศรษฐกิจจะอยู่ที่ 0.7% ในปี 64 และ 3.9% ในปี 65 ค่ะ ตามที่ได้ประมาณการไว้ก่อนหน้านะคะ โดยมีแรงหนุนจากการจับจ่ายใช้สอยในประเทศ ส่วนภาคการส่งออกนั้นมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวตามเทรนด์การค้าโลกค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ภาคแรงงานมีแนวโน้มที่จะปรับตัวดีขึ้น เงินเฟ้อมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นชั่วคราวตามปัจจัยด้านอุปทานแต่ก็มีความเสี่ยงสูงด้านหากราคาพลังงานในโลกนะคะยังอยู่ในระดับสูงนานกว่าที่ประเมินไว้ และข้อจำกัดด้านอุปทานในต่างประเทศมีแนวโน้มยืดเยื้อ อย่างไรก็ตามนะคะ แรงกดดันด้านอุปสงค์จะยังคงอยู่ และแม้สภาพคล่องในระบบการเงินยังอยู่ในระดับสูง แต่กนง.ก็มองว่าความเสี่ยงด้านเครดิตยังเป็นอุปสรรคต่อการกระจายตัวของสภาพคล่องค่ะ ส่วนปัจจัยต่างประเทศนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะสหรัฐได้รายงานอัตราเงินเฟ้อเดือนตุลาคมนะคะสูงสุดในรอบกว่า30ปีค่ะก็สร้างความกังวลนะคะว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดค่ะรวมทั้งจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกสัปดาห์ที่แล้วสูงกว่าคาดด้วยนะคะ ข้ามไปที่ฝั่งยุโรปรองประธานคณะกรรมการยุโรปหรือว่า EC ค่ะก็เปิดเผยนะคะว่าเงินเฟ้อในยูโรโซนค่ะจะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนข้างหน้านะคะโดยได้รับแรงกดดันจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์และพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะคะล่าสุดเดือนตุลาคม 64 อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 4.1% ค่ะแต่คาดว่าจะค่อยๆลดลงในปี 65 ค่ะ ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ของราคาน้ำมันในตลาดโลกก็เป็นปัจจัยที่นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดมากๆเลยนะคะเพราะส่งผลต่อเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆนะคะที่กระทบกับประชาชนนะคะทั่วโลกนั่นเองค่ะ
มาเริ่มข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนค่ะอย่าง JWD โชว์ฟอร์มไตรมาสที่ 3 ปี 64 ทำรายได้รวม 1,388.1 ล้านบาท เติบโตแรงแตะ 40% ทำนิวไฮต่อเนื่อง 3 ไตรมาส ดร.เอกพงษ์ตั้งศรีสงวนประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงิน บริษัท JWD Info Logistics จำกัดมหาชนหรือ JWD เปิดเผยว่า ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 ปี 64 เติบโตแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง และทำรายได้รวมเป็นสถิติสูงสุดใหม่ติดต่อกัน 3 ไตรมาสโดยมีรายได้รวม 1,388.1 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 39.7% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และมีกำไรสุทธิ 139.1 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 91.9% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยทั้งรายได้และกำไรสุทธิสูงกว่าไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมา ที่มีรายได้รวม 1,281.9 ล้านบาท และกำไรสุทธิ 115.5 ล้านบาท ทั้งนี้ค่ะรายได้จากธุรกิจต่างๆในไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ มีอัตราการเติบโตแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ได้แก่ธุรกิจขนส่งสินค้ามีรายได้ 237.6 ล้านบาท เติบโตก้าวกระโดด 114.4% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากรับรู้รายได้จากการซื้อกิจการบริษัท EVNS Transport จำกัด ที่เป็นผู้ให้บริการรับขนส่งชิ้นส่วนและอะไหล่ยานยนต์และได้รับงานใหม่ ขณะที่ธุรกิจคลังสินค้าห้องเย็นมีรายได้ 214.9 ล้านบาท เติบโต 10.7% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และมีอัตราการเช่าพื้นที่สูงกว่า 80% ต่อที่ธุรกิจรับฝากและบริหารสินค้าอันตรายมีรายได้ 156.3 ล้านบาท เติบโต 43.5% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากลูกค้าใช้ระยะเวลาในการจัดเก็บสินค้าในคลังเพิ่มขึ้น ขณะที่ธุรกิจรับฝากและบริหารรถยนต์มีรายได้ 107.1 ล้านบาท เติบโต 14.4% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนธุรกิจคลังสินค้าทั่วไปมีรายได้ 98.7 ล้านบาท เติบโต 10% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ด้านธุรกิจรับขนย้ายมีรายได้ 69.2 ล้านบาท เติบโต 46.3% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนธุรกิจบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์และธุรกิจห้องเก็บของส่วนตัวให้เช่า มีอัตราเติบโตโดดเด่นเช่นกัน ส่วนธุรกิจในต่างประเทศค่ะก็มีผลดำเนินงานที่ดี เช่นธุรกิจที่ให้บริการอาหารที่เข้าลงทุนใน CSLF ประเทศไต้หวัน มีรายได้ 349.9 ล้านบาท เติบโต 29.5% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน Transimex ค่ะผู้บริหารโลจิสติกส์แบบครบวงจรในเวียดนาม ซึ่ง JWD ก็ถือหุ้น 24.62% ทำกำไรสุทธิได้กว่า 198 ล้านบาท ส่งผลดีต่อการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากส่วนลงทุน แม้ว่าจะมีการบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ภายในประเทศอย่างเข้มงวดเพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ขณะที่ภาพรวม 9 เดือนแรกของปีนี้ค่ะก็มีอัตราเติบโตตามเป้าหมาย มีรายได้รวม 3,817.2 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 34.1% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และมีกำไรสุทธิ 395.4 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 84.7% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากสามารถขยายการลงทุนในธุรกิจใหม่ และเริ่มรับรู้รายได้ รวมถึงส่วนแบ่งกำไรตามแผนที่วางไว้ ตลอดธุรกิจเดิมที่มีการเติบโตได้ดี ทั้งนี้นายชวรินทร์ บัณฑิตกฤษดา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ JWD ก็เปิดเผยว่า คาดว่าปี 2564 จะสามารถทำรายได้สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 5,000 ล้านบาท ซึ่งจะส่งผลดีต่อกำไรที่มีโอกาสทำได้มากกว่าคาดการณ์ หลังจากผลงาน 9 เดือนนั้นออกมามีอัตราเติบโตน่าพอใจ โดยคาดว่าการดำเนินงานในไตรมาสสุดท้ายจะดีที่สุดในรอบปี เนื่องจากบริษัทเริ่มรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากการลงทุนตั้งแต่เดือนตุลาคม หลังจากปิดดีลเข้าถือหุ้นเฟสแรก 15% ในบริษัท Eastern Sea แหลมฉบังเทอร์มินอลจำกัด หรือ ESCO ผู้ประกอบการท่าเรือคอนเทนต์รายใหญ่ในท่าน้ำลึกแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี และผู้ให้บริการสถานีบรรจุและขนส่งสินค้า ตู้คอนเทนเนอร์ลาดกระบังเป็นที่เรียบร้อย และจะเริ่มรับรู้รายได้ให้บริการคลังสินค้าในย่านมีนบุรี ที่เป็นความร่วมมือทางธุรกิจ My Cloud Fulfillment บริษัทสตาร์ทอัพชั้นนำผู้ให้บริการคลังสินค้าออนไลน์อันดับหนึ่งให้บริการจัดเก็บแพ็คสินค้า และจัดส่งในครบที่เดียว เพื่อรองรับสินค้าออนไลน์ส่วนธุรกิจเดิมค่ะก็คาดว่าจะเติบโตต่อเนื่อง เช่นธุรกิจรับฝากและบริหารยานยนต์ที่คาดว่าจะมีปัจจัยบวกจากโรงงานผลิตรถยนต์ชั้นนำกลับมาเดินเครื่องผลิตรถยนต์ตามปกติ ธุรกิจฝากและบริหารสินค้าอันตรายที่คาดว่าจะมีดีมานด์จัดเก็บสินค้าต่อเนื่อง เนื่องจากปัจจุบันค่ะก็มีภาวะตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งและสินค้าระหว่างประเทศไม่เพียงพอต่อความต้องการ ส่วนธุรกิจให้บริการอาหารในประเทศไต้หวันที่จะเข้าสู่ช่วง high season ก็จะส่งผลต่อความต้องการใช้บริการด้านโลจิสติกส์และบริการเกี่ยวเนื่องเป็นต้น
มาต่อกันที่ CKP ค่ะ CKP โตต่อเนื่อง Q3/64 กำไรทำ New High ที่ 1,235 ล้านบาทค่ะ นายธนวัฒน์ ตรีวิศวเวชค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท CK Power จำกัดมหาชน หรือว่า CKP นะคะ ก็เปิดเผยค่ะว่าผลการดำเนินงานของกลุ่ม CK Power นะคะ ในไตรมาสที่ 3 แล้วก็ช่วง 9 เดือนของปี 64 นี้นะคะ สามารถสร้างกำไรสุทธิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของบริษัทค่ะ เพราะว่าสามารถมีปริมาณการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดของทั้ง NN2 และ XPCL นะคะ เป็นไปตามเป้าหมายที่บริษัทวางไว้ค่ะ นายธนวัฒน์กล่าวนะคะว่าผลการดำเนินงานของ CK Power ตลอด 9 เดือนที่ผ่านมานี้เป็นที่พอใจเป็นอย่างมากนะคะ โดยไตรมาสที่ 3/64 ค่ะ CK Power มีรายได้รวมนะคะ 2,508.8 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 377.9 ล้านบาท หรือว่า 17.7% ค่ะ และมีกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นนะคะ สูงถึง 1,234.9 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น 403.6 ล้านบาท หรือว่าคิดเป็น 48.6% จากช่วงเวลาเดียวกันปีก่อน ซึ่งถือเป็นกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของบริษัทนะคะ โดยการเติบโตของผลการดำเนินงานนะคะ ก็มาจากรายได้จากการขายไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำงึม 2 จำนวน 998.7 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 31.8% จากช่วงเวลาเดียวกันปีก่อน และที่สำคัญบริษัทมีส่วนแบ่งกำไรนะคะ จากการลงทุนเพิ่ม 49.8% โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็มาจากการลงทุนในบริษัทไซยบุรีพาวเวอร์จำกัด หรือว่าชื่อย่อว่า XPCL นะคะ โดยโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีนะคะ มีปริมาณน้ำไหลผ่านโรงไฟฟ้าเฉลี่ยมากกว่าช่วงเวลาเดียวกันปีก่อนค่ะ ทำให้มีรายได้ 4,799 ล้านบาท และมีค่าใช้จ่ายทางการเงินลดลงค่ะ จากการทยอยคืนหนี้ชำระคืนเงินต้นนะคะ และอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวลดลงค่ะ ส่งผลให้ XPCL มีกำไรสุทธิสูงถึง 2,366 ล้านบาทนะคะ อีกทั้ง CK Power ก็ได้เพิ่มสัดส่วนการลงทุนใน XPCL เป็น 42.5% นะคะ มาตั้งแต่ไตรมาสที่ 2 ของปีนี้แล้วนะคะ ทำให้รับรู้ส่วนแบ่งกำไรจาก XPCL มากขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางผู้บริหารก็ยังได้ให้มุมมองค่ะว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้าของไทยในปัจจุบันค่ะ ผู้ผลิตไฟฟ้า ในไทยนะคะ มีการลงทุนในโครงการ ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นอย่างมากนะคะ เพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนในกระบวนการผลิตไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางการลงทุนที่ CK Power มีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะการลงทุนและพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ ก็ต้องรออัปเดตนะคะว่า CK Power หรือว่า CKP นั้นจะมีโครงการใหม่ๆนะคะ ที่เป็นพลังงานน้ำขนาดใหญ่มาอัปเดต ให้คุณผู้ชมนะคะ ให้นักลงทุนได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านั่นเองนะคะ
มาต่อกันที่เนอร์ค่ะกำไร 9 เดือนพุ่ง 184.97% นายชูวิทย์ ตึงธนสมบูรณ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนหรือเนอร์ผู้นำเดินธุรกิจผลิตและจำหน่ายยางแผ่นรมควันยางแท่งและยางผสม เพื่อจำหน่ายไปยังผู้ผลิตในอุตสาหกรรมยานยนต์และผู้ค้าคนกลางทั้งในและต่างประเทศเปิดเผยภาพรวมต่อผลการดำเนินงานสำหรับงวด 3 เดือนสุดท้ายวันที่ 30 กันยายน 64 เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน บริษัทมีกำไรสุทธิ 440.30 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 287.99 ล้านบาท หรือคิดเป็น 189.07% โดยมีรายได้จากการขายรวม 7,153.07 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 2,816.27 ล้านบาท หรือคิดเป็นอัตราเพิ่มขึ้น 64.94% โดยแบ่งเป็นรายได้จากการขายในประเทศ 4,172.20 ล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วน 58.33% ของยอดขายรวม และรายได้จากการขายต่างประเทศ 980.87 ล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วน 41.67% ของรายได้รวม สำหรับงวด 9 เดือนสิ้นสุด 30 กันยายน 64 ค่ะ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน บริษัทมีกำไรสุทธิ 1,245.63 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 808.52 ล้านบาท หรือคิดเป็น 184% หรือคิดเป็น 184.97% คิดเป็นกำไรต่อหุ้นเท่ากับ 0.76 บาท เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรต่อหุ้นเท่ากับ 0.28 บาท โดยมีรายได้จากการขายรวม 18,405.71 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 8,422.16 ล้านบาท หรือคิดเป็น 84.36% โดยแบ่งเป็นรายได้จากการขายในประเทศ 11,741.08 ล้านบาท หรือคิดเป็น 63.79% ของรายได้รวม เพิ่มขึ้น 5,692.86 ล้านบาท คิดเป็น 94.12% และรายได้จากการขายต่างประเทศ 6,664.63 ล้านบาท หรือคิดเป็น 36.21% ของยอดขายรวม เพิ่มขึ้น 2,729.30 ล้านบาท หรือคิดเป็น 69.35% ด้านปริมาณขายสินค้าเพิ่มขึ้นจากการขยายกำลังการผลิตในส่วนของโรงงานยางแท่งแห่งที่ 2 ส่งผลให้ปริมาณการขายสำหรับงวด 9 เดือน อยู่ที่ 345,474 ตัน เพิ่มขึ้น 111,849 ตัน หรือคิดเป็น 47.88% เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ประกอบกับราคาขายค่ะเฉลี่ยอยู่ในไตรมาสที่ 3 ปี 64 สูงขึ้น สำหรับภาพรวมธุรกิจปีนี้บริษัทก็ตั้งเป้าที่จะมีรายได้ 2.4 หมื่นล้านบาท และปริมาณยอดขายที่ 4.4 แสนตัน เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น และรองรับกลุ่มลูกค้าชาวจีน สิงคโปร์ อินเดีย และกำลังซื้อจากภายในประเทศ อีกทั้งปัจจุบันค่ะบริษัทก็มีออเดอร์ล่วงหน้าไปแล้วถึงปี 2565
ค่ะจากธุรกิจยางพารานะคะ NER ค่ะเราไปต่อที่กันกุลนะคะ กันกุลเผยงบ 9 เดือนนะคะมีกำไรทะลุ 1,721 ล้านบาทค่ะดร.สมบูรณ์เอื้ออัชฌาศัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนนะคะหรือว่ากันกุลเปิดเผยนะคะถึงผลประกอบการงวด 9 เดือนแรกนะคะของปี 64 ค่ะบริษัทและบริษัทย่อยก็มีกำไรสุดในส่วนของที่เป็นบริษัทใหญ่เท่ากับ 1,721.49 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 1.91 ล้านบาทค่ะส่วนรายได้รวมนะคะทำไปได้ 6,977.47 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 158.38 ล้านบาทนะคะหรือว่าเพิ่มขึ้น 2.32% เทียบกับงวดเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะคะที่ทำได้เท่ากับ 6,819.09 ล้านบาทค่ะ โดยสาเหตุที่ผลการดำเนินงาน 9 เดือนยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะก็อันเนื่องมาจากบริษัทและบริษัทย่อยมีรายได้ที่มาจากการขายไฟฟ้าและส่วนเพิ่มรับซื้อไฟฟ้าจำนวน 3,478.63 ล้านบาทค่ะแบ่งเป็นรายได้จากการขายไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน 1,891.02 ล้านบาทรายได้จากการขายไฟฟ้าพลังงานลมจำนวน 1,587.61 ล้านบาทขณะที่ส่วนงานก่อสร้างและบริการมีรายได้จำนวน 1,111.77 ล้านบาทค่ะ ส่วนแนวโน้มธุรกิจในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ กลุ่มบริษัทยังมีโอกาสได้รับงานโครงการใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง โดยยังมีข่าวดีให้ลุ้นนะคะ จากการเข้าร่วมประมูลงานรับเหมาและวางระบบด้านวิศวกรรมหรือว่างาน EPC ผ่านบริษัท Future Electrical Control นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทอีก 4-5 โครงการค่ะ ทั้งจากภาครัฐและเอกชนนะคะ เป็นงานก่อสร้างสถานีไฟฟ้า งานระบบไฟฟ้า งานก่อสร้าง สายส่งบนดินและใต้ดิน ซึ่งมีโอกาสได้งานไม่น้อยกว่า 25% จากมูลค่าที่ร่วมประมูลกว่า 5,000 ล้านบาทนะคะ อีกทั้งยังรับรู้รายได้จากงาน EPC ในมือนะคะ หรือว่า Backlog ประมาณ 7,500 ถึง 10,000 ล้านบาท ซึ่งจะทยอยรับรู้รายได้ไปในถึง 2-3 ปีข้างหน้าค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแผนเข้าร่วมประมูลโครงการใหม่ๆเพิ่มเติมอีกนะคะ คิดเป็นมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาทในปีนี้ โดยคาดว่าจะได้งานประมาณ 15-20% ซึ่งจะช่วยสนับสนุนรายได้ปีนี้ได้เติบโตให้ตามแผนนะคะ ดร.สมบูรณ์ยังกล่าวต่อนะคะว่าความคืบหน้าในการลงทุนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกัญชงและกัญชานะคะ ว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการ ซึ่งก็เป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้ค่ะ ส่วนการลงทุนร่วมกับบริษัท TSCG Group จำกัดนะคะ ช่วยผลักดันให้ธุรกิจสามารถขยายตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยได้มีการเจรจาเรื่องของการปลูกและส่งขายช่อดอกแห้งให้กับองค์การเภสัชกรรมเพิ่มนะคะ แล้วก็ยังมีหน่วยงานอื่นๆเข้ามาเจรจาเพิ่มเติมอีกหลายโครงการ อีกทั้งยังได้ออกผลิตภัณฑ์ปลายน้ำอีกหลายชนิดและอยู่ระหว่างขออนุญาตจากสำนักงานอย.นะคะ เพิ่มมาอีกหลายผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งในวันที่ 1-7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาบริษัทแล้วก็ TSCG ก็ได้ร่วมกันออกบูธในงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ 2564 นะคะ สุขภาพจิตไทยวัดใจไปพร้อมกันที่ศูนย์การค้า MBK Center นะคะ แล้วก็วันที่ 17-20 พฤศจิกายนนี้ค่ะ จะไปร่วมออกบูธด้วยกันอีกนะคะ ที่ศูนย์การค้า The EmQuartier ค่ะ เพื่อนำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับกัญชงและกัญชาทั้งรูปแบบอาหารเครื่องดื่ม และเวชสำอางนะคะ ไปให้เลือกชิมช็อปนั่นเองค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ไปดูงานนะคะ ดีๆอย่างนี้ที่กันกุลก็จะไปออกงานนั่นเองนะคะ กับธุรกิจกัญชงกัญชาของเขานั่นเองค่ะ
มาต่อกันที่ TSE ค่ะโชว์กำไรในไตรมาสที่ 3 ปี 64 ที่ 208 ล้านบาท พุ่งกว่า 193% ดร.แคทเธอรีน มาลีนนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยโซล่าเอเนยีจำกัดมหาชนหรือ TSE เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 ปี 64 สำหรับงวด 3 เดือนสิ้นสุด 30 กันยายน 64 บริษัทมีกำไรสุทธิ 208.37 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 192.98 จากงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 71.12 ล้านบาท โดยมีรายได้รวม 670.30 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 17.11 จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีรายได้รวม 572.37 ล้านบาทอีกทั้งบริษัทยังสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายในการบริหารและต้นทุนทางการเงินให้ลดลงจากปีก่อนกว่าร้อยละ 10สำหรับผลการดำเนินงานในรอบ 9 เดือนของปี 64 บริษัทมีกำไรสุทธิ 593.05 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 85.31 จากงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 320.03 ล้านบาท โดยมีรายได้รวมส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในการร่วมค้า 1,826.09 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 6.90 จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีรายได้รวม 1,708.21 ล้านบาท รายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะเป็นผลสืบมาจากการปรับปรุงประสิทธิภาพของโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการรับรู้รายได้จากโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำเอกชนแห่งแรก สยามธาราโฟลติ้ง ขณะกำลังการผลิตติดตั้งและเสนอขาย 8 เมกะวัตต์ที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งดำเนินการจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์หรือ COD เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ 25 พฤษภาคม 64นอกจากนี้ค่ะบริษัทก็มีรายได้อื่นจากการรับรู้รายได้ในส่วนของการจำหน่ายเงินลงทุนจำนวน 101.15 ล้านบาท ซึ่งเป็นการจำหน่ายเงินลงทุนทั้งหมดใน Eco Solar Aizu GK หรือ ESA ประกอบธุรกิจโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศญี่ปุ่นจำนวน 6 โครงการกำลังการผลิตรวมทั้งหมด 8.24 เมกะวัตต์ ถือโดย TSE Group และไอบารากิยูชิกุ 1GK หรือ IU1 ประกอบธุรกิจให้เช่าที่ดินจำนวน 6 โครงการที่ถือครองโดย Solar Asset ซึ่งทั้งสองบริษัทก็เป็นบริษัทย่อยทางอ้อมของ TSE ถือหุ้นในสัดส่วน 100% ผ่านบริษัท TSE Overseas Group จำกัด หรือ TSEO ที่ให้แก่นักลงทุนสถาบันในประเทศญี่ปุ่น สำหรับภาพรวมของในไตรมาสที่ 4 ปี 64 บริษัทอยู่ระหว่างการศึกษาและเจรจาเพื่อเข้าลงทุนโครงการโซลาร์ฟาร์มในประเทศ ที่ดำเนินการจ่ายไฟและขายไฟเชิงพาณิชย์หรือ COD แล้ว เพื่อรับรู้รายได้ทันที พร้อมทั้งศึกษาการลงทุนในโครงการด้านใหม่ เกี่ยวกับพลังงานทดแทนทั้งในประเทศและต่างประเทศ คาดว่าจะรู้ผลภายในปีหน้า
ค่ะแล้วก็มาปิดท้ายเช่นเคยนะคะกับหุ้น IPO ค่ะสัปดาห์นี้เรานำมาฝากกัน1บริษัทนะคะกับ TRV ค่ะรถโชว์ออนไลน์นะคะชูจุดเด่น margin สวยก่อนขาย IPO ปีนี้ค่ะ นายธีรวุฒินวมงคลชัยกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TRV Rubber Product จำกัดมหาชนหรือว่าชื่อย่อนะคะว่า TRV ค่ะเปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ค่ะในสัปดาห์นี้ค่ะบริษัทได้นำเสนอข้อมูลธุรกิจในงานรถโชว์ออนไลน์นะคะเพื่อให้นักลงทุนได้รับทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของการดำเนินธุรกิจนะคะจุดเด่นและโอกาสการเติบโตของบริษัทในอนาคตก่อนที่จะเสนอขายหุ้น IPO ภายในปีนี้ค่ะ สำหรับ TRV ก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าจำแนกตามกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมนะคะได้แก่ชิ้นส่วนยางขึ้นรูปในยานยนต์อาทิ ท่อยางกันกระแทกยางร้อยสายไฟในรถยนต์ ปะเก็นยางยางโอริงลูกยางซีลยางยางแป้นเบรกนะคะยางกันลื่นเป็นต้นค่ะ ชิ้นส่วนยางสำเร็จรูปในเครื่องใช้ไฟฟ้าก็อาทิชิ้นส่วนยางในหม้อหุงข้าวปั๊มน้ำเครื่องซักผ้าเครื่องดูดฝุ่นไมโครเวฟคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นเครื่องกรองอากาศเป็นต้นค่ะแล้วก็ชิ้นส่วนยางขึ้นรูปอื่นๆนะคะอาทิชิ้นส่วนยางในเครื่องจักรกลการเกษตรได้แก่ท่อประปาเป็นต้นนะคะ โดยสัดส่วนรายได้จากการขาย 6 เดือนแรกของปี 64 นะคะ ชิ้นส่วนยางขึ้นรูปในยานยนต์อยู่ที่ 52.45% ค่ะ ส่วนยางขึ้นรูปในเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ 46.5% แล้วก็ชิ้นส่วนยางขึ้นรูปอื่นๆอยู่ที่ 0.85% นะคะ ทั้งนี้ TRV ก็อยู่ระหว่างการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับประชาชนเป็นครั้งแรกนะคะ หรือว่าหุ้น IPO ค่ะจำนวน 54.56 ล้านหุ้นนะคะ หรือว่าคิดเป็น 26% ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและเรียกชำระแล้วทั้งหมดภายหลังการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนในครั้งนี้ค่ะ โดยทางฝั่งของนางสาวเดือนพันธ์ลีลาวิวัฒน์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Pioneer Advisory จำกัดนะคะ ซึ่งเป็น FA นะคะ ก็กล่าวว่าปัจจัยที่ส่งเสริมศักยภาพการเติบโตของ TRV นะคะ ก็คือจุดแข็งและกลยุทธ์ในความเชี่ยวชาญ ตลอดระยะเวลาการดำเนินธุรกิจมามากกว่า 20 ปีค่ะ บริษัทก็มุ่งเน้นนะคะ มุ่งมั่นเป็นพัฒนาธุรกิจทั้งด้านการบริหารจัดการพัฒนาบุคลากร กระบวนการผลิตคุณภาพสินค้าการส่งมอบให้ทันเวลานะคะ ส่งผลให้บริษัทได้รับความไว้วางใจในการผลิตและส่งมอบสินค้าค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้รับการรับรองมาตรฐานตามระบบคุณภาพหรือว่า ISO นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลเพื่อรองรับคุณภาพและก็ประสิทธิภาพของการดำเนินธุรกิจด้วยนะคะ จึงเชื่อมั่นนะคะว่าการเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นปัจจัยที่จะสนับสนุนแผนการขยายธุรกิจและการแข่งขันในตลาดเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตของ TRV นั่นเองนะคะส่วนทางด้านของนายวรนันท์ถาวรนันท์ค่ะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์คิงฟอร์ดจำกัดมหาชนนะคะในฐานะที่เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายนะคะก็เปิดเผยว่าปัจจุบัน TRV นะคะอยู่ในช่วงของการโรดโชว์ค่ะเพื่อนำเสนอขาย ข้อมูลสรุปนะคะของการเสนอขายหุ้น IPO กับนักลงทุนรายย่อยนะคะโดยคาดว่าจะมีการกำหนดราคา IPO และก็เสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ภายในปีนี้ค่ะตามแผนการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ในหมวดธุรกิจสินค้าอุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าปีนี้ก็จะมีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เป็นธุรกิจยางนะคะยางพาราที่เป็นยางขึ้นรูปนะคะอย่างที่บอกไปนะคะเข้ามาสำหรับ TRV นั่นเองนะคะว่าจะเข้ามาเป็นหุ้น IPO น้องใหม่นะคะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของตลาดหลักทรัพย์ MAI นั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารนะคะความเคลื่อนไหวบริษัทจดทะเบียนค่ะแล้วก็เรื่องราวของแวดวงเศรษฐกิจนะคะที่เรานำมาอัปเดตกันในสัปดาห์นี้นะคะซึ่งเป็นสัปดาห์แห่งการประกาศงบของบริษัทจดทะเบียนนั่นเองค่ะหลายๆคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนหลายท่านนะคะก็อาจจะเห็นงบของ บริษัทที่คุณผู้ชมนั้นติดตามอยู่ไปแล้วนะคะก็ต้องรอติดตามผลงานนะคะว่าผ่านพ้นไตรมาส 3 ไปแล้วไตรมาส 4 จะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ปี 65 นะคะเขาจะมีการปรับตัวปรับแผนกันอย่างไรนะคะท่ามกลางสถานการณ์ที่กดดันอยู่รอบด้านเลยนะคะ ค่ะและนี่นะคะหากคุณผู้ชมค่ะต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามผ่านทางเว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ และยังสามารถติดตามต่อนะคะได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะของหุ้น Inside นะคะได้ทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram แล้วก็ยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ด้วยนะคะในทุกๆรายการค่ะฝากคุณผู้ชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีมข่าวทุกคนด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามนะคะอีฟแล้วก็น้องปาโกะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ